ปลาตองถือด่างถือมองล่ะครับที่พ่อน้อยไปเซอกับแม่ปางล่ะไปยามเมื่อนั้นล่ะครับสีเผ็ดๆจังหน่อยเนาะจังแซ่บ ลาบปลามันต้องเผ็ดๆซ้อนโสดเลยล่ะครับพี่น้อง โอ้ สีสันน่ากินเลยพี่น้องบาดนี่ มาได้อครับมากินลาบปลาตอง มันหอมเติมเดียวมันก็น่าสนะครับ นะปิดฝาหม้อไว้ก่อนบาดนี้ สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมว่าละลาบปลาตองครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
กับแม่ปาง
สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง
เอามาได้ครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยครับ ผักชีผักหอมผักโบครับ สะระแหน่หอมเปียครับ
ปลาตองได้มาแล้วพี่น้อง
เสือลูโดดพร้อม ปลาตองถือด่างถือมองล่ะครับที่พ่อน้อยไปเซอกับแม่ปางล่ะไปยามเมื่อนั้นล่ะครับ ละลาบครับลาบเหนียวแล้วก็ละโคครับนี่
เอาไปอุ
เสือน้ำปลาแดะโนโน่จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็ได้หั่นผัก
ใส่น้ำปลาแดก
จากบาทกันเด้อ แต่ว่าผักโบผักอันนี้หั่นไว้แล้วล่ะ แซ่บๆสู่พี่น้องกินครับ
เอาแล้วไปให้ยายเบิดกับ
เนาะ
ลุงสมนำ
น้องก็ห้อยขั้นถ้าได้พี่น้องเลย ซื้อไว้หันท่านได้ไปยามอยู่มันหนาว
สวยพุ่นละ
ลมหนาวอย่างคัก
พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่เด้อลาบปลาตอง ลาบเหนียวลาบสุกดอกพี่น้อง
ผักสะระแหน่เมื่อวานลืมหดน้ำเหี่ยวจังหน่อย โอ้โห
เดือดเนาะ อยู่เหงานี่บ่เหงากล้วยนี่บ่
แมนมองเอาโกยเขาลืมหดเมื่อวาน
หดบ่ถึง
บานนี่
เอาใส่ น้ำได้แล้วบ่
ยังเดี๋ยวเราไปตักก่อน
เอาเจ้าบ่อุเอาบ่อุน้ำอันนั้น เอาใส่สดโลดบ่น้ำปลาแดก
โอ้เสื้อสดเสื้อตอนนี้แล้วเอากับคน
นั่นเด้เอาน้ำปลาแดกอันพ่อใหญ่เทพพรน่ะใส่
ไม่ เอา
โอ้พ่อใหญ่ดำโอ้เออ
ตัวนี้ก็ได้ ใส่กระปุกดีกว่าเดี๋ยวหั่นเห็นเสื้อจังหน่อย นะบัดนี้ เอาสีเผ็ดๆจังหน่อยเนาะจังแซ่บ ลาบปลามันต้องเผ็ดๆซ้อนโสดเลยล่ะครับพี่น้อง เติมจังหน่อยกันเด้อ
ปลาเฮาหลายเด้อ
มาจังหน่อยสักเนาะ
ช่วงนี้กินปลาพี่น้อง
หาปลาได้ก็กินปลานี่แหละ ข้าวโคเหมียวลายเปลือกแล้วครับประมาณนี้นะความหอม
ปลาร้าใส่ข้าวคั่วหลาย
โอ้แจ่วโคผงชูรสเกลือ
พออยู่บ่ผงชูรส
โอ้ โห
บ่ทันได้เอามาใส่อีกอยู่
มีน้อยได้อยู่นี่
ใส่สองเที่ยเอา
เอาปานนั้นบ่ครับ สับนี้ละ
เฮ็ดไว้เด้อพี่น้อง ยามอยากก็ได้กิน
คือประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วเสิร์ฟน้ำปลาแดะน้ำครับ แซ่บๆยามมื้อเช้าครับมื้อนี้แดดกำลังส่อง
ลมมื้อนี้คือสิบ่แรงคือเมื่อวานดอก เมื่อวานส่ำนี้โอ้
เบาแน่แล้วล่ะ
จักฝนตกทางใดน้อ
แดดส่องแล้วไปยามด่างยามมองครับพี่น้อง หนาว ไปลงยาไอ้ลงเซอร์เมื่อวานโอ้คืนบักใหญ่เลยคืน
มื้อนี้บ่ได้ไปนำดอก สิได้ไปเฮ็ด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน้ำจะเพ่งคอมันโอ้หนาวได้สัน
บักพร้าวเฮ็ดหยังช่วยพี่น้อง แสบตา น้ำยางกล้วยถูกเมื่อคืน
นี่
บักกล้วย เคลียกล้วยไปใส่กองบุญนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยนึงก่อนนะถ้าพีโสดครับ นานนี่มันเดือน4แล้วเพิ่นก็ เป็นหน้าเอ็ดบุญแล้ว
มีแต่บุญแต่งาน
เซอร์ครบกันหน้ามานี่น้ำปลาพร้อม เต็มสูตร
ใส่เทื่อเดียวโลด ใส่เกลือสิหลายหลายเอา
ฮะ มีกาเข็มดอกพอดีนี่แหละ
เอา คนบัดทีนี้ น้ำ
มีท่านได้เสือน้ำตัว
เอาใส่ ใส่หลายจักหน่อยอยู่เดะน้ำ เอาพอ
ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคนให้มันเหนียวก่อนครับพี่น้อง
ต้มผักขึ้นดีดี
พอปลามันหลายเติบครับปลาตอง7 โตครับอยู่นี่
นี่
<laughs>
มันแห้งโพด
มันเป็นน้ำอยู่เนาะเฝ้าคนแห้งเนาะคนเบาๆสักก่อน
มันแตกซะก่อน
คนเนื้อปลาทำแตกก่อนครับพี่น้อง จนกว่ามันละเหนียวพุ่นละครับ เราได้เติมน้ำอีกอยู่ที่นี่เนาะ แจ่วถึงอยู่แล้วมั้งเนาะคือสีแดงๆอยู่
อืม แข็งเลย
เดี๋ยวเขาล่นให้มันเท่าเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ได้ที่ได้พี่น้องเราผักหอมลงละ
โอ้
ดูโดดพร้อมได้ครับพี่น้อง
ใส่เข้าไป ผักเยอะๆ
ไม่ได้เอาแต่ลายมือแล้วละเสียบอยู่แล้วเนาะ ในอันลาบปลาตองเฮา
อืม ก็โดนละ คนพอบ่
อันนี้ก็ไปโอ้
ไปอุไว้แล้วบ่หมอเตรียมไว้แล้วบ่
ไปอุ เดี๋ยวขลุ่นผักหอมให้มันเฮากันเด้อพี่น้อง เตรียมไว้แล้วหมอก็ได้ โอ้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ไปหยังเนาะสองเฒ่า พากันไปซื้อหยังนะ
นะโอ้ สีสันน่ากินเลยพี่น้องบาดนี้ มาเด้อครับมากินลาบปลาตอง ผู้มักลาบเหนียวสิได้การแท้แล้วนี่
ได้คุยแล้ว
มนตรีน้อย100โลนะ ลาบดิบ
อีลุงสมสิกินดิบมันกินสุกเนาะ
<laughs> เรากินดิบอยู่เด้
แบ่งเอาว่าเถาะ เออตัดออก
เดี๋ยวเบิ่งไอ้ซุปให้เรากินรส
แม่นเอาไปให้ป้าทอก
เพื่อความปลอดภัย เพิ่นก็มีเป็นเพิ่นครับผู้เฒ่าเพิ่นก็พากินมาแต่น้อยจนใหญ่คือว่า แต่ว่าพ่อน้อยมีค่อยถนัดคันก้อยเสริมส้มมดแดงพอกินได้ คันลาบเหนียวนี่มันมีได้เสือส้มได้ครับพี่น้อง ได้การแล้วเราเอาไปเสือหม้อกันเด้อบัด
ไป ข้างเลยล้างออกนะขี้ฝุ่นหม้อน่ะ
โอ้ล้างเรียบร้อยได้ล้างไว้แหละ
บ่ มาบัดทีนี้
ตอนเจ้าไปซื้อเห็ดเขาก็ล้างไว้เรียบร้อย
เอา
โอ้โหล้นครบ โอ้มีได้เสือน้ำคนหมอนเทเสือสีหลังก็ได้แล้วเนาะ
ได้เดี๋ยวมันก็ได้ ขวดออกเอาใส่แน่นี่ก็ได้นี่
โอ้เยี่ยมมีเห็นเดี๋ยว
เอาขวดซะก่อน พี่น้องเอ้ยเต็มหม้ออาญะ
ถอยไฟเอาจังหน่อยหน่อยครับ
ไปเฮ็ดไฟแรงเด้อ
ถอยเอาเลย
เอาออกซะเนาะ
ใช้ไฟแห้งนี่ได้มันไหม้ก่อนสุก ก่อนไม่ทันมีเสือน้ำ โอ้ หยอดน้ำจังหน่อยกันเด้อพี่น้อง
หยอดใส่โคกนั่นแหมเฒ่า น้ำดีบ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
จะกินไหมเห็นๆล่ะทุกคน จะกินหอมเหรอวะมันกำลังเริ่ม หวาน
น่ะ
พอดีเป็นน้ำโนน้ำ นี่ตื่มพอเดียว
ที่เขาอัน ปืบขึ้น เอาน้ำลง
เออ
ปิดฝาหม้อไว้บัดนี้กวดออกนะอยู่ทัพพีน่ะเออพอดีหมดกัน น่ะโอ้ยปวดคราวเดียวพี่น้องเอ
ฝาหม้อเขาเด็ด้
ย มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องบัดทีนี้นี่เด้ฝาหม้อ
เออเดี๋ยวเปิด ฟังเสียงหม้อฟดพี่น้อง แต่ว่าอุลาบปลานี่ใช้ไฟแห้งมีได้ครับใช้ไฟสีเบาๆจังหน่อยครับกระสันมันละไหม้ทั้งก้นหม้อก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเปิดเธอเบิ่งกันเด้อ โอ้ น่ากินบ่ครับพี่น้อง แต่ว่ามีท่านที่สุกเลยครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวปิดไว้จะเข้านะครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าๆจังหน่อยครับ แดดส่องแล้วได้ครับบ้านนี้ ทางบ้านพ่อน้องจอมตากล้องบ่ล่ะโอ้ไก่ยังหันอยู่แต่เงินหึนแล้วก็ได้ แต่ว่าย่างไปโซนโคบางท่านเห็นยอดพระอีตูงามแท้กันเอามาเซอร์ลองเบิ่งกันครับแต่เก่าครับมีได้เคยเซอร์ดอกลาบปลา คืออย่างละหอมแซ่บพอน้อยคิดว่าเปิดฝาหม้อกัน มันหอมตื่มเดียวเบิ่งกันน่าสนะครับ อบอวนเฮาเดียวนี่แหละครับ นะปิดฝาหม้อไว้ก่อนบัดนี้ ครบสูตร เพิ่มสูตรครับมันเสิร์ฟผักอีตูนำครับคืออย่างละหอมแซ่บอยู่คิดว่า โอ้ยคือหอมแท้บาด
สุกแล้วบ่
สุกแล้วเท่า
เอ้า
แต่ว่ามื้อนี้แบบน้ำอุจุจังหน่อยครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
บัดน้ำมันบีบออกมาเด้อปลาลงโอ้ยโอ้นี่ไม่ธรรมดาตัวนี้สันคือมันดีแต่ว่าปลา น้ำเริ่มงงๆชิมเบิ่งก็ได้จางเค็มคันจางก็ได้เติมน้ำปลา พอดีเลยเท่าแต่ว่าเอาผักอีตู้มาเสริมบางอย่างหอมๆเลย
นัวบ่ เอา
เอาเดี๋ยวคักบัด
ไปปรุงบัดนี้
อ่ะ วันนี้แม่ปางกับเราเฮ็ดบดมาแกงต่อครับ นี่โลผักกาดขาวครับพี่น้องแล้วกินกับลาบปลาล่ะครับ
เป็น
โลผักกาดขาวแล้วกับละข้างหม้ออันแกงเห็ดบดต่อครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แกงเห็ดบดใส่ผักนำเด้อพี่น้อง
เห็ดบดเสือผักแซ่บๆบักยอดผักมะโบบนี่แหละครับพี่น้อง
ผักบวบใหม่ๆ
กินแบบบานๆซื้อน้ำเพื่อละเท่า
ทำยายจอย
โอ้โหเราขยันดีเด้ปานเราปลูกผัก
ปลูกหมดปียายนี่
มาโบบขาย
ลุงเงาะบ่ทันได้กินจักเที่ยอยู่ลุงเงาะ
ของพ่อใหญ่เงาะเราปลูกไว้อยู่ทงมีท่านได้กินอยู่จักเป็นเอาเลยท่านเอาไปเยี่ยมเมืองอยู่พักเพิ่น
เอาใส่แก้วเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่หน่อย
ตำเสื้อแล้วบ่
ตายแล้วน่ะ
<laughs> ไปเปลี่ยนขากองอยู่บางอย่าง
เออ
โอ้เพิ่งเสื้อแต่แจ่วเนาะวันนี้
แม่น ใส่แก้วใส่ปลาแดก
ก็ละเสื้อปลาแดกปุ๊กเก่านี่แหละครับพี่น้อง เสื้อยำเลยแซ่บยำนั้น
นัวเถอะเด้อ พุ่นน่ะตอนปลาแดกเป็นตากินเมี่ยงบักม่วงแซ่บ
แต่ว่าขั้นตำเมงส ของพ่อดาวแน่นอนครับแต่คันเสื้อแกงตัวนี้ครับสุดยอด
อยู่ตรงๆจักหน่อยเนาะ
กระปุกเก่านี่แหละ แมนเอาเลย เห็ดบดกับดอกงามงามเลยพี่น้องคนนะ
เฮ็ดบดนำหลานไผ่ของเจ้า นี่หลานเณร
โอ้ หลานเพื่อบ้านเจ็ดแลน เจ็ดแลน เสิร์ฟน้ำปลาลงไป โอ้ลมหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ผมนอจังหน่อยกันนะ
มันละพยายามมองได้บ่มัน
เดี๋ยว บ่ได้ก็บ่ต้องไปเด้อ
มีได้ก็เลาะเทงคือเก่าแล้วมันหนาวไหม แต่เมื่อวานก็ตอนเที่ยงได้ครับไปซื้อ
เอาไปข้างหม้อกันเด้อพี่น้อง
ปกติพ่อน้อยเคยไปซื้อยามบ่ายๆ3บ่าย4โมงแลงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหนาวต้องไปตอนเที่ยง มาค้างเตาแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
ใส่น้ำจักหน่อยก่อน
เสือเผาจุ
โอ้ ลมเด้อ
อ่ะจังท่ามากินนำกันเด้อพี่น้องโอ้ยลมไหมคุณนะ ไหลคุยผิวเวินๆพี่น้องเอ้ย ผมแห้ง ครับกล้วยคืองามๆอยู่นี่กับพ่อน้อยตัดได้กับแม่ปางเมื่อวานนี่ครับเหลือแต่ตอน ตัดไปเสิร์ฟกองบุญครับบ้านป้าเตาลุงศาสตร์ครับ แต่ว่ามีได้ไปถ่ายทำเพื่อเบิ่งดอกครับเพราะมันคนหลายครับเดี๋ยวมันผิดพรบครับ พ่อน้อยก็เลย <laughs> มีได้ไปถ่ายทำเพื่อเบิ่งครับงานบุญเพิ่นเอ็ดบุญหาลูกเขยลูกสาวเพิ่นครับ ก็เลยเห็นหมากกล้วยมันงามว่าเอาไปเสิร์ฟกองบุญกันนะ จะข้ามากินข้าวเช้านำกันเด้อครับ ครับแม่ปางเพิ่นกำลังเอา กับข้าวไปส่งพี่น้องทางในบ้านครับ หันมาเบิ่งแกงเห็ดบดเด้อครับบาดนี้ โอ้ยายปางเพิ่นเสิร์ฟผักมาโบกไปเรียบร้อยแล้วครับมันพอซิมแล้วละมันสุกแล้วล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวซิมเบิ่งกันเด้อครับจางเค็ม น้ำพอดีอุจุเลยเพิ่น โอ้แซ่บหอมพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดบดยามนี้สุดยอด อ่ะเดี๋ยวเราปรุงหม้อไว้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวแม่ปางเราก็กลับมาแล้วคราวเดียวคือๆครับ มาเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
ลาบปลาครับ มากินข้าวเช้านำกันเด้อครับอุ้ย
โอ้ยตายพี่น้องเอ้ย
อย่าตำกล้องได้เท่าเว้ย
ลูกหยางได้อพี่น้องเอ้ย
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
มื้อนี้กินไหม
มากินลาบปลากับแกงเห็ดบดครับมื้อนี้
แต่ว่าสองมื้อแล้วเด้อพี่น้อง
มันหนาวแล้ว
สวัสดีค่ะ
ข้างนอกมีได้ครับต้องกินได้ในโคนี่แหละ ลมหนาว
เขาเฮา กินข้าว
ข้าวฮ้อนๆขาวๆงามๆเลยพี่น้องโอ้ย กับลาบปลาอย่างแซ่บเลยล่ะแกงเห็ดบดหอมๆเลย
ใส่เข้าไปตุ้ยเข้าไป
อันน่ารูโดดนี่เผ็ดบ่
เรียกเหลือ
ว่าเราเมื่อลูกมีคือมั่ง
หน่อย
ห้ามลักเผ็ดแห้ง
อยาก เขาก็แห้งหลายอย่างเผ็ด เป็นไง
แซ่บพี่น้องเลย ไปเก็บเอาอยู่สวนมังยาได้2หน่วยครับ
ไปกินเอา นอนเหลืองมันอย่างย่างอยู่บ่
หน่วยน้ำแตะน้ำจุกล่ะ
ให้มันขึ้น
มันผมมี2หน่วย3หน่วย
บักละหน่อยเด้
ห้องลูกกินข้าวนะครับ
มาเด้อ ไอ้ปุ๋ยมันมักให้เลย หลายปลาตองแม่
แซ่บเลย
อืม มันเนาะ
ทั้งมันทั้งหอมพี่น้องเลย
แกงเห็ดบดคักบ่
โอ้โห นี่มันธรรมดา
คำพอดีอยู่บ่เฒ่า
พอดีเป๊ะเลยมีที่ตื่นหมดเลย เป็นบดอ่อนๆพี่น้องแซ่บ
จำก่อนเด้อพี่น้อง หอมแท้ ตายเอ้ย แกงผักเด้อมื้อนี้ลูก
แกงใส่ผักมะโบก
อืม บัวหย่อนไหม
ไทยเพิ่นมักเด้ผักมะโบก
ถ้าเก่ามาปางอุกแล้ว มันเป็นลูกไผ่ผู้ไทยเท่าแหละ กินยามใดน้อ ผู้อุกไข่นี่น้อ เคยกินแกงผักเนาะ
คนลาวส่วนมากมีแต่โลกกินแต่ก่อน
อืม
โลกกินกับป่นกับแจ่ว
แกงกระเจียงแค่นั้นแค่นี้แล้วก็ปาด ผักหมุนออกนอกให้พวกเรา
แกงกินเพียวๆก็แซ่บนะเสิร์ฟน้ำปลาแดกเสิร์ฟแจ่วเสิร์ฟเกลือธรรมดา
คนผู้ไทยเพิ่นก็มักปานนั้น เลยปะนาง มันเป็นลาบปลาตองเด้อ เอิ้นเอื้อยข้อยก่อน
มันเพิ่นก็ไปเฮือนบุญ บอกเจอเดี๋ยวอยู่พุ่นละเฮือนบุญพุ่นละ
ขูดบักพร้าวมันขูดบักพร้าวขัวใส่ มื้ออื่นก็ห่อ นะตุ่มคำใหญ่ๆเถอะ กินผักก่อนเด้อ
ของไอ้หญิงก็จงไว้อยู่มอนเด้อ เอาขึ้นมาอย่างแบ่งไปเถอะ
ยินท่านได้มาแต่เฮือน
ไปกรีดยางให้ได้มา
เดี๋ยวเราไปยามหมอ
ไปยามโมกันนะ
ยามน้ำเหมือนเรื่องนี้เสียงเขาเรื่องสวยมาเขา
ข้าวเหนียวจังไรครับพี่น้องเป็นข้าวเย็นนำ อุ่นข้าวเย็น เผ็ดพอดีแซ่บมาพริกมีเผ็ดแห้ง มาพริกซื้อเอาแล้วครับงั้นมาพริกเจ้า
อืม พริก แม่นั่นน่ะ แม่เพี้ยนน่ะ
ขอบคุณหลายๆ
คือบ่เอาแก้วมาจ้ำ จ้ำกับอันนี้
โอ้ลืมตัวละมัน เห็นลูโดดแล้วลืมเจียวแมงดา
มันสมแล้วหรอมากเลย
ลืมครับพี่น้องเจียวแมงดา เอาเดี๋ยวถ้าได้กระลาปลาไป เขาก็จะติดมือจังเลย
ไว้ทั้งหมด
ไปแบดเบิด
บ่จ้า
ลืมซาดเมื่อคืนนี้ เจียวแมงดาซื้อจากบาทกันได้พี่น้อง จับมือส่วน
คำสอนบอกเรามาปลาตองมาเด้อไอ้ถูก กินข้าวน้ำพ่อน้อยแม่ปางเด้อ
โอ้
เปิดโกโก้ใช่ไหม
เพิ่มอีกวัน 10 เท่าเลย
เยี่ยมกัน
ลองเมืองเขาหอม ทั้งหอมทั้งแซ่บเฮาเดียว ม้วนไปอีกตู้เขานำ
อย่าลืมตัว
ผักกาดขาว
อยากให้สม ไม่ร้อน แล้วเขาเราเอาอยู่
อ่อนดีเนาะ โอ้แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิม
ลองเขา
กับแม่ปางครับมันกินข้าวสองเท่าเก่าแล้วครับลูกไปธุระ
แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวตัวลมหนาวแต่ว่ามีหนาวแล้วครับเข้ามาแต่โคแล้ว <laughs> ปิดประตูไว้มิดจริงๆ